ชื่อของพวกเธอก็คือ คิวกับมิว
สิ่งที่ออกมาจากไข่ที่โนบิตะเก็บกลับมานั้น คือไดโนเสาร์ฝาแฝดที่ไม่เคยมีการค้นพบ
ไม่ต้องกลัว ออกมานี่มา อ่ะ นี่
โนบิตะเหมือนคุณแม่เลยเนาะ
ฉันน่ะดีใจมาก ๆ เลยล่ะ ที่พวกนายได้เกิดออกมา
It's your birthday 毎日が誰かの birthday 一人一人
ใหญ่เวอร์ จากยุคไหนเนี่ย
その命を
ยุคครีเทเชียสมั้ง
称えながら今日祝いたい。
คิว มิว ถึงแม้สักวันหนึ่งเราจะต้องจากกัน
そして君と
แต่พวกเราจะอยู่ด้วยกัน
一緒に歌お
ตลอดไป
う。いつだって
ทุกคน พร้อมนะ ไปกัน เล
It's my birthday 消えない小さな炎を一つ一つ
ย
นี่คือการเดินทางเพื่อตามหาพวกพ้องของคิวและมิว
心の火をそっと震わして
คิวน่ะบินไม่ได้ ถ้าคืนปล่อยไปแบบนี้ไม่มีทางรอดหรอก
เราเปลี่ยนประวัติศาสตร์ไม่ได้หรอกนะ
So it's
ถึงอย่างนั้นพวกเราก็จะ
So it's
โนบิตะ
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 ไม่ต้องกลัว ฉันจะปกป้องนายเอง
โดราเอมอน The Movie ตอนไดโนเสาร์ตัวใหม่ของโนบิตะ